หากล่องใส่วะ เครื่องรถดำวะแต่หมู่บ้านมั้งลืมหมดลง โอ้โอ้ หลังจากที่เมื่อวานไปทำบุญมาครับ กลับมาจากทำบุญก็ ลุยเกี่ยวข้าวต่อครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่อินดี้สายจ๊วดครับ ตอนนี้ก็ เตรียมรถกันสองคนอยู่กับแหลมครับ เดี๋ยวสิไปเกี่ยวเข่าครับผม ไล่อัจจระบีกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็เป่ากงเป่ากองเป่าหม้อน้ำครับ นะนี่คือภารกิจประจำ สองคนที่อยู่ใกล้รถ อีกสองคนสามคนก็บ่ทันได้ ถึงรอบภารกิจ หม้อน้ำนี่ต้องเป่าทุกวันนะครับ ไม่เป่าไม่ได้ เกี่ยวมากเกี่ยวน้อยก็ต้องเป่า หม้อน้ำ แล้วก็ กองดักฝุ่น หรือกองแก้วนะครับ กองแก้ว ก็ต้องเป่า เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่อย่างนี้ครับเนี่ยฝุ่นจะเยอะมาก เม็ดข้าวก็มีเห็นไหม ต้อง อย่างน้อยๆก็ต้องเป่าเขาครับรถเกี่ยวข้าวเนี่ย แล้วก็ นี่ก็อินเตอร์ครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะก็ต้องเป่า ไม่เป่าไม่ได้ฮะ ไม่เป่านี่อันตรายครับ คนนี้ก็จะ ไล่เป่าทำความสะอาดด้วยครับ บางครั้งมันมามันก็ สะสมเยอะเข้าเยอะเข้านะครับมันก็ ฝุ่น เพราะว่าถ้าผมเป่าออกอย่างนี้ทุกวันอ่ะอ่ารถมันจะไม่มีฝุ่นใช่ไหม อ่าคนขับเขาก็จะขับสบาย เพราะตอนเช้านี่ผมจะเช็ครถไว้รอครับ อ่าคนขับครับเช็ครอไว้รอทุกคน ผมจะไม่ให้ทีมงาน ต้องมาทำนะครับ ผมทำได้ผมจะทำก่อนนะครับ ฮะ หัวเติมลมอยู่ในกองสีฟ้าๆนั่น
เห็นบ่ เห็นอยู่บ่
ฮะ
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวขั้นนี้แล้วขั้นก่อน
บ่หัวลมเห็นอยู่บ่
เห็นเงินบ่ โอ้ โอ้ ขนาดเขาว่าท่านเด็กโอ้ ยังคือทีมเนาะ ขนาดเขาว่าท่านได้แข่งครับนี่ ไอ้มันเห็นหมดเลย นี่ครับรถเกี่ยวจะประหยัดน้ำมันไม่ประหยัดน้ำมันก็ อยู่ที่เราบำรุงรักษานี่นะครับ กินน้ำมันเยอะก็กองตัน บางทีตันมากๆทำให้เครื่องอืดเครื่องดับไปได้ ผมไม่เคยเกี่ยงนะเวลาทำงาน ไม่ไม่ได้สนว่า เราจะเป็นเท่าแก่เจ้าของรถนะผมทำได้ผมทำก่อนเลย ผมไม่รอนะครับ เพราะบางทีเขาก็มีภารกิจของเขาเหมือนกันตอนเช้าๆคนขับคนติดรถ ใครว่างก็มาช่วยกัน ไม่ว่างไม่เป็นไรเพราะว่า ทุกทีแล้วถ้าไม่มีใครว่างผมก็จะทำเสร็จก่อน ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเติมน้ำครับ นี่ก็จะเติมน้ำ นี่ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็เป็นของคันแหลมทีนี้ อ่ะแหลม เรียบร้อยครับคันนี้ เสร็จ บางทีเราไม่รู้ครับว่า ว่าน้ำมันเต็มไม่เต็มเราก็เอามือล้วงดูด้วยเพราะว่ามันมีขีดของมันอยู่ครับอยู่ตรงนี้ เติมน้ำคนแล้วเติมน้ำลด เติมน้ำคนด้วยครับ แต่ร้อน เช้านี้ร้อนเลยครับ จากเสร็จปุ๊บเราก็มันจะมีตัวครอบไว้ครับ มันจะมีตัวครอบนะ เราก็เกี่ยวตัวครอบไว้ครับ ปิดตู้ นี่เราก็ได้ตากล้อง มือกล้องมาให้ครับ นี่ ต้องช่วยกันทำมาหากินครับ <laughs> เมื่อวานนี้พาอินดี้ไป ไปทัวร์มาครับไปทำบุญมา ก็เอามาจอดนี่ วิ่งมานี่ฝนตก ตามทางมาแต่ผมไม่โดนฝน โคตรแปลกใจเลย นะครับแต่ที่บ้านฝนตกแรงมากเอ๊ะ ชิบหายแล้วอะไรนี่ ปลั๊กอะไรของผม ทำไมมันมาอยู่อย่างนี้ ปลั๊กไฟอะไร ปลั๊กอะไรปลั๊กอะไรปลั๊กอะไรทำไมมันต้องแต่ง ปลั๊กปลั๊กต้องแต่งที่จริงมันต้องอยู่ข้างในนั่นแหละครับ ปลั๊กตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับปลั๊กตัวนี้ไม่ได้ใช้งานไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องตกใจ ก็ยังไม่ได้อัดจาระบีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกคันวันนี้ ออกตะลุยครับออกตะลุย ก็ ประมาณสิบ สิบไร่ขึ้นไปครับวันนี้ น่าจะอยู่ประมาณสิบไร่ขึ้นเพราะว่าเจ้าของนาเขาบอกว่าเฉพาะคนที่มาบอกของเขาก็เจ็ดไร่แล้วมีนาข้างๆกันด้วยครับ มีนาข้างๆกันอีกนะครับผม คันนี้ไม่ได้ขับนานแล้วเอ่อแบต แบตออน ต้องพ่วงครับคันนี้ แดดออกแต่เช้าเลยครับร้อน เหงื่อแตกโชกเลยผม นะ สิเมียนดึง ดึงออกมาเบิ้ง เออ คันนี้นี่ยังไม่ได้เป่ากองไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า โอ้ยดูกองดิคือรถคันนี้เนี่ยแต่เอามาไม่ได้นี่เลยนะครับ ยังไม่ได้เช็ค โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ฝุ่นข้าว แสดงว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาไม่เป่ากอง โอ้ยตายแล้ว เราต้องมาไล่ เคาะ กองโอ้ไม่ได้ซื้อกองมาไว้ด้วยครับ เพราะว่ากองลูกนี้มันจะเล็กกว่าของเจ็ดสิบนะครับ ถ้ากองเจ็ดสิบมันจะลูกใหญ่ ใหญ่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยว อ่าก็ เคาะออกแล้วก็เป่าเอาลมเป่า นะครับลมเป่า เดี๋ยวค่อยไปซื้อลูกใหม่มาใส่ครับ สภาพตอนนี้สภาพกองนี้ไม่น่าจะสู้ดีแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้แหลมก็ขึ้นไปเติมลม เติมลมถังลมครับมันไม่มีที่ไว้ครับ แล้วผมผมก็สังเกตหลายๆ ในคลิปหลายๆคลิปของรถ อุ้มที่มีถังลมนะ ส่วนมากแต่ละคนนี่ก็ที่ผมเห็นแล้วก็จะขึ้นข้างบนแล้วก็จะมีเอาไปห้อยท้ายไว้ ผมก็ยัง ยังงงอยู่นะลองดูดิเพราะว่าอันนี้ผมทำสวิตช์ใหม่ครับนี่ โอเคได้แล้วครับมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้วนี่แต่ลมครับ แหลมซาวโอ้โหบรรยากาศนี้พี่น้อง วันนี้ก็ลุยต่อครับลุยต่อสู้ต่อครับผม สุดยอดครับสู้ๆพวกเรา นะครับ จบฤดูกาลมาเราก็ มีเงินติดกระเป๋ากันนะครับ ได้มากได้น้อยก็ค่อยว่ากันปีนี้ ยังไม่รู้เลย ว่าจะได้เยอะขนาดไหน กี่ไร่ยังไม่รู้ครับ แต่ทุกปีก็ อย่างน้อยๆก็ได้เจ็ดแปดร้อยนะครับ สองคัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกไปนอกพื้นที่ส่วนมากก็จะอยู่แต่ ในเขตพื้นที่ หมู่บ้านตัวเองนะครับไม่เคยออกไปเกี่ยวนอกเขตพื้นที่เลย เพราะว่าในหมู่บ้านผมมีรถเกี่ยวแค่สองตอนนี้ก็มีมาเพิ่มอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ครับก็เป็นสามคัน นะครับ ทุกทีก็จะมีแต่ของที่บ้านนี่แหละ ทีมงานก็ชุดเดิมครับชุดเดิม ทีมงาน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ เรา อยู่ด้วยกันมานานนะ เราก็ อยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแหลมเป่ากองมาดู กองลูกนี้ดิ มันจะขนาดไหน <laughs> แต่กองยังใหม่อยู่นะครับแต่ว่า ดูลักษณะจากการใช้รถแล้วนี่เขาน่าจะ ไม่ค่อยเป่ากองเลยไม่ค่อยดูแล เรื่องความสะอาดของรถเลยนะครับเจ้าของเก่า ก็จะมีเป่านอกเป่าใน นี่ครับอันนี้ก็ เตรียมความพร้อมรอครับรอให้แดดออก มากกว่านี้แล้วก็จะไป สู้งานไปลุยกันต่อฮะ เป่าแล้วบ่นี่ โอ้เขาบ่อันนี้เลยเนาะ เขาเจ้าบ่ดูแลรถจิ้มอีกดูแหลม เป่าอีกจักหน่อยดู มันมันสิออกบ่ บ่เอาไล่ลงมาทีละแถว บ่ห่างๆห่างมาจากเออ สิเบิ่งว่ามันมันหลายบ่นะ ก็ไม่เยอะครับ แต่ว่าเขาไม่ล้างทำความสะอาดมันก็เลยดูสกปรกครับอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ดี เวลาไปนานๆไปมันจะเป็นขี้เกลือ ต้องดูแล เดี๋ยวดูน้ำก่อน อุ้ยน้ำบ่มีวะแหลม โอ้น้ำไม่มีครับเดี๋ยวต้องเอาน้ำมาเติมครับ อ่ะเรียบร้อยครับ พี่น้อง ทำแต่ให้ น้องเมื่อกี้ แต่ไม่ดังหรอกดังแล้ว นี่ครับเดี๋ยวก็จะออกไปเอารถไถครับเดี๋ยวจะให้แหลม พาเอามอไซค์ออกไปเอารถไถ เอามาจอดรอไว้เลย นะครับ ก็จะสายๆหน่อยวันนี้วันนี้น่าจะได้เกี่ยวแหละ ไม่มีฝนหรอกครับแต่ว่ามันจะครึมๆอย่างนี้นะครับ โอ้เติมน้ำไปเมื่อกี้หมดเป็นขวดเลยครับทั้งหม้อพักน้ำทั้งหม้อน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับทีมงาน ล็อกกี้อินดี้ครับรถเกี่ยวสายจวดเรานะครับผม อันนี้ก็ สู้งานต่อครับหลังจากไปร่วมทำบุญมานะครับผม เมื่อวานก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านที่มาร่วมกันทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสียวุฒินะครับดัมซิ่งดินด่วนแล้วก็ ตีเล็กสายมันและทีมงานนะครับ ฝั่ง ทีมงานจากยโสธรน้ำฝน โอ้หลายๆคนครับไม่ว่าพี่นนท์นะครับเกียรติเจริญทรัพย์ แล้วก็ ทีมงาน จ่าเอกหนุ่มภูธรครับอุบลดำซิ่งนะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับที่เราได้ไปร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ นี่ฮะหลังจากไปทำบุญมาก็จะจอดอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นคอกครับเดี๋ยวจะขึ้นคอกใส่ ไว้ขนข้าวครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปเกี่ยวข้าวกันแล้วเพราะว่าแดดตอนนี้ก็แดดออกครับแดดออกนะก็จะมีเมฆเมฆหน่อย มีมีมีเมฆเมฆว่าสันว่า มีเมฆนิดหน่อยนะครับก็ มารอลุ้นกันครับว่าจะ ครึ้มไหม ครึ้มทั้งวันไหมมีฝนไหมแต่ว่ายังไงก็ต้องเกี่ยวครับวันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมระนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ